สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Abandoned เป็นเรื่องราวของคู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ที่ตัดสินใจย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านไร่ในพื้นที่ห่างไกลจากเมือง เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่กับลูกชายแบบเบาะของพวกเขา แต่เธอเนี่ยก็ต้องเผชิญหน้าและก็ต่อสู้กับสภาวะหลังคลอดอย่างหนัก และมันก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งบ้านหลังนี้ค่อยๆเผยความลับที่ซ่อนเร้นออกมา และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อซาร่าและก็อเล็กตัดสินใจย้ายมาอยู่บ้านไร่ต่างจังหวัดกับเหลี่ยมลูกน้อยวัยเพียงไม่กี่เดือน พวกเขาเข้ามาดูบ้านหลังหนึ่งและก็รู้สึกชอบ อเล็กก็เลยตัดสินใจซื้อมันทันที โดยที่ไม่ได้เช็คบ้าน ตัวบ้านหลังนี้อยู่ในสภาพดีมาก พื้นที่กว้าง ถ้าลูกชายของเขาโต คงจะมีพื้นที่ให้วิ่งเล่นมากมาย ทางฝั่งของซาร่าก็เดินตามนายหน้าเข้าไปในบ้านและก็ถามว่าบ้านนี้น่ะติดประกาศอยู่นาน แล้วทำไมถึงไม่มีคนซื้อสักทีนายหน้าหญิงก็นิ่งไปสักพัก แล้วเธอก็ไม่ตอบ แต่ด้วยการคาดคั้นจากซาร่า เธอก็เลยสารภาพว่าบ้านหลังนี้มีประวัติคนฆ่าตัวตาย ลูกสาวฆ่าลูกตัวเอง และพ่อเนี่ยก็ฆ่าตัวตายตาม พร้อมกับให้แผ่นกระดาษที่มีรายงานข่าวใหญ่อยู่ข้างในนั้น ซาร่าก็เลยรับมันมาแล้วก็คิดอยู่สักพัก พร้อมกับให้คำตอบกับนายหน้าไปว่า เธอตัดสินใจในการซื้อบ้านหลังนี้ด้วยบรรยากาศที่มันเงียบสงบจนวังเวง มันทำให้เธอคิดว่าเธอจะปรับตัวอยู่ที่นี่ได้หรือเปล่า เพราะเธอเองก็เป็นผู้ป่วยซึมเศร้าที่ต้องรักษาตลอดเวลาเหมือนกัน สิ่งเดียวที่ช่วยเธอได้ก็คือยางรัดข้อมือที่อยู่ตรงข้อมือ ถ้าเธอคิดมากเมื่อไหร่ เธอก็จะหยิบยางนั้นขึ้นมาดีดตัวเอง เพื่อจะกำจัดความฟุ้งซ่าน ต่อมาทั้งสองคนเลยช่วยกันย้ายของจัดสิ่งต่างๆ จังหวะนั้นอเล็กก็เห็นรูปภาพของเจ้าของบ้านหลังนี้ มันเป็นรูปของพ่อและก็ลูกสาว แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งของรูปน่ะถูกฉีกขาด อเล็กก็เลยเก็บรูปนั้นไปไว้ที่เดิม ไม่นานนักเขาก็เดินไปหาซาร่าที่กำลังพยายามจะเปิดประตูห้องหนึ่งที่มันล็อกอยู่ เขาก็เลยรีบไปนำไขควงมาไขประตูออก และข้างในก็มีบางส่วนที่ดูจะเละเทะ มันเหมือนกับห้องของเด็ก แต่ก็ยังไม่ทันทำอะไรต่อ ก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามา ซึ่งก็ทำให้ทั้งสองคนตกใจอย่างมาก เขาแนะนำตัวแล้วก็บอกชื่อตัวเองว่าชื่อคริส เป็นเพื่อนบ้านแถวนี้ และก็นำเบียร์มาให้กับทั้งสอง เธอก็เลยบอกว่าสามีของเธอเป็นคนชอบดื่มเบียร์มาก เพราะเธออยู่ในช่วงให้นมลูกก็เลยไม่สามารถดื่มได้ อเล็กก็เลยพาคริสน่ะไปข้างล่างเพื่อความปลอดภัยของซาร่า ในคืนนั้นอเล็กก็นั่งเล่นกับลูกชายตัวน้อยอยู่ในห้องหนึ่ง ส่วนซาร่าก็มีเวลาพักผ่อนดูรูปของตัวเอง และก็นำกล่องดนตรีเปิดฟังแก้เหงา พอฟังได้สักพักเธอก็ปิดมัน ก่อนจะมาดับไฟและก็เดินไปหาอเล็ก ในกลางดึกคืนนั้นเธอนอนไม่หลับ เพราะเธอได้ยินเสียงเด็กหัวเราะกัน เธอก็เลยเข้าไปดูในตู้เสื้อผ้าเพื่อจะฟังเสียงให้มันชัด และจู่ๆเสียงนั้นก็หายไป ซาร่าตกใจมากก็เลยหันกลับมาดูลูกตัวเอง แต่เธอก็ยังไม่ลดละจะมองข้างหลังตู้เสื้อผ้าว่ามีอะไรหรือเปล่า และตู้เสื้อผ้าน่ะก็แค่ปิดไว้เฉยๆ แต่ก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เธอก็เลยหันกลับไปดูลูกชายตัวเอง แต่นั่นก็ไม่ใช่เสียงลูกของเธอ ต่อมาเธอก็ตัดสินใจเปิดซองน้ำตาลที่นายหน้าคนนั้นให้มา ข้างในมีรายงานข่าวและก็รูปของผู้ตาย เป็นภาพของพ่อกับลูกสาวจมกองเลือด ซาร่าก็มองดูรูปใบนั้นก่อนจะหันไปมองไฟด้านนอกที่มันกำลังกระพริบไม่หยุด และสักพักเธอก็ต้องสะดุ้ง เมื่อเห็นอะไรบางอย่างอยู่นอกหน้าต่างนั่น เธอก็เลยเรียกสติตัวเองกลับคืนมา และก็เอาภาพด้านล่างที่อเล็กเจอมาติดไว้ด้วยกัน ก่อนจะรวมไว้ในลิ้นชักเหมือนเดิม ซาร่าไม่ได้มีอาชีพอะไรนอกจากอยู่บ้านเลี้ยงลูก ส่วนอเล็กนั้นเขาเป็นสัตวแพทย์ที่คอยดูแลสัตว์ตามฟาร์มต่างๆ และก็ยังบอกเธอว่าวันนี้จะกลับดึกหน่อย แต่ว่าซาร่าเนี่ยก็ยังทักท้วงว่ามีบางอย่างอยู่หลังตู้เสื้อผ้าในห้องเรา เขาก็เลยรับทราบและก็บอกว่าจะย้ายให้ ทุกอย่างก็ยังคงดำเนินต่อไป เธอกำลังเปิดหน้าต่างในห้องนอน แต่มันก็เปิดไม่ได้สักบาน ทุกอย่างดูแปลกประหลาดเมื่อเห็นว่าตะปูตอกอยู่ตรงบานหน้าต่าง เธอพยายามจะงัดออกแต่ก็ไม่สามารถทำได้ ต่อมาเธอก็เลยกลับไปพับผ้าเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนั้นเธอก็หยิบริบบิ้นที่อยู่ใกล้ลิ้นชักขึ้นมา และหลังจากนั้นเธอก็ไปเล่นกับลูกชาย แต่ก็ดูเหมือนว่าจะน่าเบื่อไปหน่อย เพราะว่าเจ้าโตน้อยเนี่ยก็เริ่มงองแงขึ้นมา เธอก็เลยไปหยิบกล่องดนตรีตัวเองมาเปิด สักพักลูกของเธอเนี่ยก็เงียบไป และก็ตั้งใจฟังเพลงที่กำลังบรรเลงอยู่ แต่ไม่นานนักก็ร้องงองแงขึ้นมาอีก เธอก็เลยถอนหายใจแล้วก็ไปหยิบเครื่องเล่นแผ่นเสียงออกมาแล้วก็เปิดใหม่ คราวนี้โชคดีว่าเด็กน้อยเนี่ยเงียบกริบ เมื่อซาร่าเห็นว่าลูกของเธอไม่งองแง เธอก็เลยเอาริบบิ้นที่เจอในลิ้นชักนั้นมาผูกผม ก่อนจะจ้องมองหน้าตัวเองในกระจก และแล้วเจ้าเด็กน้อยน่ะก็ร้องเรียกอีกครั้งหนึ่งทำให้เธอได้สติกลับคืนมาและก็มาอุ้ม ต่อมาซาร่าน่ะก็ต้องให้นมลูกแล้ว จังหวะที่ไฟข้างนอกกระพริบติดๆดับๆ มันก็ได้ปรากฏรูปร่างของคนคนหนึ่งที่มีผ้าคลุมปิดไว้ ซาร่าก็เลยหันไปจ้องมองอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งเธอเห็นเด็กสาวอายุราวๆ16 ปี ยืนจ้องเธออยู่ข้างนอก เธอก็เลยกรีดออกมาเสียงหลง และด้วยความตกใจเธอก็เกือบทำลูกชายหลุดมือ แต่ว่าโชคดีที่เธอสามารถคว้าไว้ได้ก่อน ต่อมาเธอก็พาลูกน่ะไปนอน แต่ว่าจังหวะนั้นก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะอย่างสนุกสนาน เธอเลยพยายามจะผลักตู้นั้นแต่ก็ไม่ได้ผล ต่อมาเธอเนี่ยก็ยังบอกอเล็กเกี่ยวกับห้องของเลียมว่ามีหน้าต่างที่ถูกประตูน่ะตอกไว้ อเล็กบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการให้ และหลังจากนั้นเขาก็เล่าเรื่องที่ทำงานให้ฟัง และก็ถามว่าลูกเป็นยังไงบ้าง แต่ดูเหมือนว่าซาร่าจะไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลย นอกจากความสงสัยในห้องที่อยู่หลังตู้เสื้อผ้านั่น เช้าวันรุ่งขึ้นอเล็กก็อาสาไปทำกับข้าวให้กิน ส่วนซาร่าเนี่ยก็ให้นมลูก แต่พอเดินเข้าไปในห้องเธอกลับไม่เจอกับเลียมเลย เธอก็เลยรีบเดินออกมาจากห้องแล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงเด็กร้องมาจากข้างหลัง และก็ได้เห็นเลียมเนี่ยอยู่ที่นั่น เขานั่งอยู่ในคอกนอน และทำไมเมื่อกี้เธอถึงไม่เห็น อาจจะเป็นไปได้ว่ามีอะไรบางอย่างน่ะบังตาเธออยู่ แต่เธอก็ไม่กล้าเล่าให้กับอเล็กฟัง เพียงแค่บอกว่าให้คริสมาซ่อมมุงลวดตรงชานบ้านให้เธอหน่อย และแล้วเธอกับเลียมเนี่ยก็อยู่ด้วยกันสองคนเหมือนเดิม เหตุการณ์ต่างๆในบ้านก็เริ่มแปลกประหลาดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้หญิงที่อยู่ข้างนอกบ้าน และอย่างสุดท้ายก็คือลูกชายของเธอน่ะมักจะหายไปบ่อยๆ และตอนนี้กล่องดนตรีของเธอก็หายไปอีก แต่พอเดินเข้าไปในห้องนอนของเธอ เธอก็เห็นว่ากล่องดนตรีน่ะมันตั้งอยู่ตรงนั้น แถมก็ยังได้ยินเสียงเด็กหัวเราะผ่านตู้เสื้อผ้านั่นอีก เธอก็เลยพยายามจะดันตู้เสื้อผ้านั้นออกแต่ก็ไม่ได้ผล ก็เลยก้มไปมองข้างล่างตู้ แต่ว่าจู่ๆเธอก็กรีดออกมา พร้อมกับเอามือน่ะปัดหน้าตัวเอง เพราะรู้สึกว่ามีแมลงวันหลายตัวน่ะกำลังตอมอยู่ แต่ว่าสักพักทุกอย่างก็กลับมาปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย วันรุ่งขึ้นคริสก็มาหาเธอที่บ้าน เธอก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับเขาฟัง ทั้งเรื่องราวในบ้านและก็ตะปูที่ตอกไว้ที่บานหน้าต่าง และก็ยังรู้ด้วยว่าแอนนาคนที่ถูกฆ่ามีน้องชาย แต่กลับไม่มีในรายงานเลย คริสก็เลยนิ่งอยู่พักหนึ่งก่อนจะลุกขึ้น ซาร่าก็เลยบอกว่าเธอเห็นแอนนาแล้วเมื่อคืน และนั่นก็ยิ่งทำให้คริสน่ะหยุดชะงักไปสักพักก่อนจะบอกว่าเธอน่ะเหมือนแอนนามาก พอพูดจบเขาก็ออกจากบ้านไป ซาร่าที่ยังไม่ได้คำตอบเนี่ยก็ชอบเอาของคนตายเนี่ยมาสวมใส่อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นริบบิ้นหรือว่าเสื้อผ้าของแอนนาที่เธอเอามาทาบตัว กลางดึกคืนนั้นเธอก็ได้ยินเสียงดังเหมือนกับคนทำของตก เธอก็เลยรีบไปหาลูกแล้วก็อุ้มเขาไว้ ก่อนได้ยินเสียงกรีดร้องของแอนนาที่อยู่นอกห้อง เธอเลยพยายามจะกลั้นใจ และก็เปิดประตูไปอีกห้องหนึ่ง แต่ก็ไม่เจอกับอะไรเลย เธอก็เลยเข้าไปนั่งบนเตียง และเมื่อเงยหน้าขึ้นไปมองฝั่งตรงข้าม ก็เห็นชายตัวสูงใหญ่กำลังย่ำเท้ามาหาเธอด้วยความเร็วสูง พร้อมกับมีมือจากข้างเตียงจับเธอลงมา และประตูบานนั้นก็ปิดลง เป็นไปได้ว่านั่นน่ะคือพ่อของแอนนาแน่ๆ ซาร่าก็เลยตั้งสติและก็กลับไปที่ห้องของเลียม พร้อมกับอุ้มลูกขึ้นมากอด เมื่ออเล็กกลับมาเธอก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง แต่ว่าเขากลับปลอบใจเธอว่าอาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าที่เธอเป็นก็ได้ แต่นั่นก็ไม่สามารถทำให้เธอหายสงสัยได้ เพราะเธอได้ยินเสียงหัวเราะนั่นอีกแล้ว เธอก็เลยไปเปิดตู้เสื้อผ้านั่น และก็เห็นว่ามีขวานเล่มหนึ่งถูกวางไว้ วันต่อมาเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ และตอนนี้เธอก็เหมือนกับคนจิตหลุดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ แม้แต่อเล็กที่พูดอยู่ข้างๆเธอเนี่ยเธอก็แทบจะไม่ได้ยินคำพูดของเขาเลย ทางฝั่งของอเล็กก็ยังคงยุ่งอยู่กับงาน จนบางครั้งก็ละเลยเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านไป เพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นซาร่าเจอแค่คนเดียว และมันก็เป็นไปได้ เพราะเธอเนี่ยไม่ได้กินยามานานแล้วเนื่องจากให้นมลูก ในขณะที่ซาร่าเนี่ยกำลังอุ้มเหลี่ยม เธอเนี่ยก็ได้กลิ่นเหม็นเหมือนกับอะไรตาย ก็เลยดมไปที่แพมเพิร์สของเหลี่ยมแต่มันก็ไม่มีกลิ่น เธอเลยลองไปดูที่ข้างโซฟาและก็หยิบบางอย่างขึ้นมา และก็พบว่ามันเป็นแพมเพิร์สที่เน่า พร้อมกับแมลงวันที่ตอมหึง ต่อมาคริสก็มาที่บ้านของซาร่าอีกครั้งหนึ่ง เธอก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง แต่ว่าคริสก็บ่ายเบี่ยงจะพูดถึงโรเบิร์ตพ่อของแอนนา ซาร่าก็เลยถามถึงเรื่องขวานที่เธอเจออยู่ในตู้เสื้อผ้า แต่ว่าคริสก็ไม่ตอบอะไรมากไปกว่านั้น พร้อมกับที่เขาออกไปจากบ้าน ปล่อยให้เธอน่ะต้องแก้ปัญหาอยู่คนเดียว ต่อมาเธอก็เอารายงานขึ้นมาอ่านอีกครั้งหนึ่ง และก็ได้รู้ว่าโรเบิร์ตขืนใจลูกสาวตัวเอง และเหตุการณ์นั้นก็นำมาสู่โศกนาฏกรรมที่น่าสยอง วันรุ่งขึ้นเธอเลยโทรตามนายหน้าที่ขายบ้านให้เธอ พร้อมกับสอบถามถึงความจริงต่างๆ จนได้รู้ความจริงว่ายังมีน้องชายของแอนนาที่ยังรอดชีวิตอยู่ หลังจากที่ถูกส่งตัวให้กับรัฐ และชายคนนั้นก็อยู่ข้างบ้านของเธอ จริง ๆ แล้วเขาเนี่ยมีชื่อว่าแอนดรู แต่ว่าหลังจากกลับมาเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อ ซาร่าเลยนำเรื่องราวทั้งหมดมาปะติดปะต่อกัน และก็ทำให้เธอได้รู้ว่าแอนดรูเนี่ยก็คือคริส ต่อมาเสียงหัวเราะนั้นก็ยังคงตามหลอกหลอนเธอไม่หยุด เรื่องราวบ้าบอคอแตกนี้ทำให้เธอทนไม่ไหวจนร้องไห้ออกมา ประจวบกับตอนนั้นที่เลียมน่ะร้องไห้เหมือนกัน และเธอเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องรับมือกับสิ่งต่างๆนี้ยังไงจนกระทั่งอเล็กกลับมาถึงบ้านและก็พบว่า ซาร่ากำลังหาจุกนมของเลียมอยู่ เขาสังเกตว่าเมียของเขาน่ะอาการไม่ค่อยดีขึ้นเลย เพราะรูปแต่งงานของเขาแล้วก็เธอหายไป และก็ยังคงคิดว่าซาร่าน่ะเป็นคนเอาออกไปหรือเปล่า และคืนนั้นเธอก็โดนอีก เมื่อเธอไปอุ้มลูกที่ห้อง และประตูฝั่งตรงข้ามก็เปิดออกทำให้เธอได้เห็นโรเบิร์ตที่กำลังคร่อมแอนนาอยู่ และทั้งสองคนก็จ้องหน้ามาทางเธอ ซาร่าก็เลยวางลูกลง และพยายามเดินเข้าไปในห้องนั้น จังหวะนั้นเธอก็เห็นว่าเลียมกำลังจะตกบันได แต่โชคดีที่ว่าอเล็กเนี่ยคว้าไว้ทัน คราวนี้เขาเนี่ยก็เลยคิดว่าซาร่าต้องเจอกับจิตแพทย์แล้ว เพราะว่าเธอขาดยามานานทำให้เธอเห็นภาพหลอนต่างๆนานา เขาพยายามจะปลอบใจเธอว่าเธอจะหายดี เพราะว่าสภาพแวดล้อมของที่นี่ที่ไม่มีคนมากมายเลยอาจทำให้เธอเนี่ยฟุ้งซ่านก็ได้ เธอก็ทำได้เพียงแค่แก้ต่างในหลายเรื่อง แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังยืนยันให้เธอเจอกับจิตแพทย์อยู่ดี เมื่อจิตแพทย์มาถึงก็ได้คุยกับเธอนิดหน่อย และสรุปว่าเธอน่ะต้องกินยาเพิ่ม แต่ยังไงซาร่าเนี่ยก็ยืนกรานจะปฏิเสธ และเรื่องราวก็ดูเหมือนจะยืดเยื้อมากไปกว่านี้ โชคดีที่ว่าคริสไล่จิตแพทย์คนนั้นไป ซาร่าน่ะเลยถามเขาว่าทำไมถึงไม่บอกว่าเป็นน้องชายของแอนนา แต่ว่าคริสก็มีเหตุผลของเขา หลังจากกลับมาที่นี่เขาก็คอยดูแลทุกอย่างอยู่ห่างๆเขาไม่สามารถจะมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้ เพราะบ้านหลังนี้ถูกขายไปแล้ว เขาร้องไห้พร้อมกับนำรูปอีกครึ่งหนึ่งที่ถูกฉีกขาดน่ะมาให้กับซาร่าดูแล้วก็บอกว่าแอนนาถูกพ่อมัดไว้ให้ยืนอยู่ตรงหน้าเขา เธอก็เลยจับมือเขาเพื่อจะปลอบใจ และก็ยังสารภาพอีกว่ามีเด็ก3คนที่ถูกฆ่าด้วย ถ้าเป็นเขาน่ะจะไม่มีวันเข้าไปยุ่งกับตู้เสื้อผ้านั่นเด็ดขาด และนี่ก็คือคำเตือนครั้งสุดท้ายจากเขา ต่อมาอเล็กเนี่ยก็กลับมาทะเลาะกันกับซาร่าอีกครั้งหนึ่ง เรื่องที่เธอต้องกินยาซึมเศร้า ซึ่งเขาก็อยากให้เธอกินเพราะเขาเป็นห่วง แต่ซาร่าก็อยากให้เขาฟังที่เธอพูดบ้าง สุดท้ายทั้งสองคนก็เปิดใจและก็กลับมาคุยกันใหม่ จนในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจกัน ทั้ง3คนพ่อแม่ลูกเนี่ยก็เลยมาอาบน้ำในอ่างด้วยกัน แต่ว่าอเล็กก็โดนโทรตามไปให้ทำงาน เขาก็เลยรีบออกไปจากบ้าน ปล่อยให้สองแม่ลูกอยู่กันตามลำพัง จังหวะนั้นซาร่าก็ได้ยินเสียงเท้าที่หนักแน่นเดินเข้ามา เธอก็เลยคิดว่านั่นคืออเล็ก แต่มันไม่ใช่เลย เพราะว่าจู่ๆโรเบิร์ตเนี่ยก็พุ่งตัวมาบีบคอเธอ เพื่อจะให้เธอจมไปในน้ำ ซาร่าก็เลยกรีดเสียงดังลั่น และสักพัก เธอก็หลุดจากภวังค์พร้อมกับกอดเหลี่ยมไว้ เรื่องราวก็ยังไม่หมดแค่นี้ หลังจากที่เธอเอาลูกเข้านอนแล้ว ก็ยังคงได้ยินเสียงกรีดของแอนนาและก็ฝีเท้าที่หนักแน่นอยู่ ประตูเนี่ยก็เริ่มสั่นเหมือนกับมีคนจะพังเข้ามา เธอก็เลยรีบไปดันไว้ด้วยความกลัว เมื่อทุกอย่างสงบลง เธอก็ตะโกนเรียกชื่ออเล็ก และมันก็มีเสียงตอบกลับมา จังหวะที่เธอกำลังเปิดไปดูข้างนอก เธอก็ได้ยินเสียงคนวิ่งไปหาลูกของเธอ เธอก็เลยรีบตามไปแล้วก็พบว่าตู้เสื้อผ้านั้นถูกเปิดออก และมันก็ทะลุไปยังห้องใต้หลังคา ในนั้นนะมีเด็ก2คน อีกคนหนึ่งยืนอุ้มเด็กทารกอยู่ในอก ซาร่าก็เลยวิงวอนขอเหลี่ยมคืน แต่เด็กพวกนั้นน่ะก็ไม่ยอม จนกระทั่งเด็กคนหนึ่งน่ะหยิบขวานขึ้นมา และกำลังจะพุ่งมาที่เธอ แต่ภาพทุกอย่างน่ะก็ตัดไปพร้อมกับเสียงร้องของซาร่า เช้าวันรุ่งขึ้นซาร่าก็เตรียมอาหารเช้าให้กับสามีพร้อมกับสภาพจิตใจที่กลับมาเหมือนเดิม เธอใช้ชีวิตเหมือนกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย และก็ฉีกรายงานข่าวต่างๆทิ้ง เอารูปแต่งงานของเธอน่ะติดผนัง และก็ลืมเรื่องราวที่ผ่านมา เวลาผ่านไปจนเลียมเข้าอนุบาล ซาร่าก็ท้องลูกอีกคนหนึ่ง พร้อมกับที่พวกเขามาเล่นชิงช้ากับเลียม โดยที่มีคริสยืนมองอยู่ด้านหลังและก็ยิ้มให้ พร้อมกับเรื่องราวทุกอย่างที่จบลง และอาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อเธอเลิกจะไม่ขุดเรื่องพวกนี้ขึ้นมา ชีวิตของเธอเนี่ยก็จะมีความสุข และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ถ้าพูดถึงภาพรวมของหนังเรื่องนี้เนี่ยถือเป็นหนังที่อาจจะสร้างมาเพื่อจะให้เราเนี่ยหลอน แต่มันก็ยังคงหลอนไม่สุดนะครับ ถึงบทกับเรื่องราวของหนังเนี่ยยังขาดแรงดึงดูดไปบ้าง แต่ว่าการแสดงของนักแสดงเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย เอาจริงๆนะครับส่วนตัวเนี่ยหนังไม่ได้หลอนเพราะว่าผี แต่หนังเนี่ยมันหลอนเพราะว่าเสียงร้องไห้ของเด็กน้อยตลอดทั้งเรื่องมากกว่า สุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 3.8 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 20%และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน